ในสัปดาห์นี้นะคะธีมของเราคือ Insurance Awareness Day นะคะก็คือเราพูดกันถึงเรื่องของการประกันนะคะก็คือเวลาเรามีประกันอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้เราอุ่นใจนะคะกับภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยเราก็อุ่นใจว่าเรามีประกันว่าถ้าเมื่อถึงเวลาที่เราอาจจะโชคร้ายแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราจะโอเคนะคะถ้าพูดถึงกอล์ฟเนี่ยมันก็จะมีช็อตที่นักกอล์ฟ เป็นห่วงนะคะเป็นช็อตที่อาจจะเกิดภัยได้นะคะเกิดความหายนะขึ้นได้นั่นก็คือช็อตในทรายอย่างนี้แหละค่ะแล้วโดยเฉพาะทรายที่มีขอบค่อนข้างสูงนะคะนักกอล์ฟหลายคนก็จะกังวลตั้งแต่ก่อนลงไปในทรายแล้วล่ะว่าจะตีขึ้นไหมนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า นักกอล์ฟส่วนมากจะไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดหน้าไม้ค่ะเพราะว่าอาจจะกลัว shank นะคะ ก็เลย เพื่อความอุ่นใจใช้ประกันแบบผิดค่ะคว่ำหน้าไม้เพราะว่ากลัว shank ก็เลยไปคว่ำหน้าไม้แต่มันแก้ปัญหาผิดจุดเพราะว่าการระเบิดทรายโดยเฉพาะทรายขอบสูงเนี่ยยังไงเสียต้องเปิดหน้าไม้อันนี้เราเคยเรียนกันใน SHE SAID ในช่วงอื่นๆนะคะที่เราสอนในเรื่องของการระเบิดทรายว่า อย่างต้นๆเลยที่เราต้องทำในการระเบิดทรายคือเปิดหน้าไม้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอุ๋ยจะมีวิธีการ ล็อกหน้าไม้นะคะวิธีการล็อกหน้าไม้ให้เปิดตลอดเวลาด้วยการ จับกริปให้ถูกวิธีค่ะส่วนเทคนิคในการประกันหน้าไม้ให้เปิดตลอดเวลาเนี่ยนะคะเพื่อใช้กับการเล่นลูกระเบิดทรายสูงที่ว่าเนี่ยก็คือการจับกริปให้มันจับกริปมือขวานะคะเฉพาะมือขวาให้มันวีคขึ้นวีคขึ้นในที่นี้ก็คือ คว่ำลงมานะคะเพราะว่าถ้าเราจับกริปให้มือขวาให้คว่ำไว้เนี่ยมันยากที่จะพลิกหน้าไม้ให้ปิดนะคะเพราะฉะนั้น เป็นการล็อกหน้าไม้ถือว่าเป็นการประกันว่าหน้าไม้เนี่ยจะเปิดตลอดเวลาด้วยการจับกริปมือขวาให้คว่ำหรือว่าให้วีคนะคะแต่ว่าเทคนิคเนี่ยควรจะ วางหน้าไม้ตามองศาที่ต้องการก่อนนะคะ แล้ว ค่อยจับกริปเข้าไป จะสังเกตว่า แบรนด์ของกริปเนี่ยมันจะต้องบิดไปทางขวาถ้าเกิดใครวางหน้าไม้แล้วไปจับกริปตามแนวของกริปเนี่ยมันก็คือกลับมาที่เดิมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าวางกริปให้ถูกต้องก่อนลืมไปเลยว่ากริปนั้นอยู่ฝั่งไหนแล้วจับกริปลงไปตามตำแหน่งปกติของเราเลยให้มันอยู่ตรงหน้าตัวแต่ว่าทำมือขวาให้มันคว่ำกว่าเดิมนะคะนี่ก็จะเป็นเทคนิคในการ ประกันหน้าไม้ว่ามันจะ ไม่พลิกนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นลูกจริงกันดีกว่า ก็จะสังเกตว่าทั้ง 3 ลูกที่อุ๋ยตีออกไปเนี่ยจะค่อนข้างโด่งกว่าลูกปกติที่อุ๋ยเล่นเลยนะคะ เพราะว่านั่นมันเป็นเพราะเคล็ดลับในวันนี้นะคะ ก็คือการ ป้องกันหน้าไม้ให้มันไม่ปิดนะคะ หรือว่าทำให้มันเปิดอยู่ตลอดเวลาด้วย grip ที่ มือขวาที่ weak ขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเทคนิคในการจับ grip การเล่นลูกทรายให้ลูกลอยออกมาจากทรายขอบสูงนะคะ แล้วอย่าลืมเทคนิคอย่างอื่นด้วยนะคะ ต้องยืนเปิดสวิงตามแนวเท้านะคะ out to in แล้วก็ลงไม้เนี่ยกระแทก bounce หลังลูก 2 นิ้วทำรอย divot ให้เป็นบางๆ แผ่นบางๆ เหมือนแบงค์20 โชคดีนะคะ